อ่า อันนี้ห้องสามสองสองหนึ่งนะคะ ว้าว เป็นเตียงเขาเรียกเตียงคู่นะคะ ยังพี่หนูไม่เอาเอาฝนให้ไปแล้วนี่
ให้ไปแล้ว
โอ้ยอันนี้คือ เอาเมื่อไหร่จะเปิดได้อะคะคุณ
ไม่ออกไปเปิดดิก็ติด
อืมมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก้อย
มันต้องเปิดม่านก่อนแล้วก็เปิดประตูนี่มันจะเปิดประตูก่อน
จ้ะอ๋ออันนี้ต้องจัดการเลยนะคะ
อ่ะนี่
ก็ตรงนี้แหละที่เราเห็นพอดีน่ะ
นี่
อะไรคะ
แกกินนะ ฮะ กินนะคุกกี้
อะไรอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
คุกกี้ค่ะ
อ๋อ คุกกี้ คือ
อ๋อไอปิ่นยังไม่เข้าห้อง
เอาปิ่นทำไมยังไม่เข้าห้องอะลูก อ่าดูดิ
ไงตรงที่เราเล่นกันไงตรงเนี้ย
อ๋อ โอเค สวยค่ะพี่ ของเราห้องสามสองสองสามนะคะ อ้าว พี่ปิ่นโต มารอแล้วอ่า อันนี้คืนที่สองนะคะ เราย้ายห้อง อ่ามาอยู่ห้องนี้นะคะ เอ้าทำไมเข้าไม่ได้ลูก เอาใหม่ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ เอา เอาใหม่สิลูก เอาใหม่เตสใหม่เตสใหม่ เออโห ต้องใช้แรงมหาศาลนะคะ ลองผลักสิลูก ต้องใช้แบบนี้นะคะ อ่า มีคนอยู่เบื้องหลังด้วย มาเรามาดูกันนะคะ ห้องนี้เป็นยังไง อ่ะ ปิ่นของอยู่ข้างนอก เอาออกให้ไหม
เข้าไปเข้าไป
อ่า อันนี้จะมีตู้เซฟนะคะ มีรองเท้าค่ะ มีเครื่องชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ อ่า เรามาดูกัน ว้าว เครื่องชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวปิดประตูก่อน
เบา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 ๆนะ
อึ๊บ มีเสื้อคลุมค่ะ ตู้เซฟ มีอะไรอีกไหม อ่า มีถุงนะคะ อืม ห้องนี้มีคุกกี้ด้วยนะคะ ห้องโน้นไม่มี มีคุกกี้ค่ะ มีขนมค่ะ ดูในตู้เย็นที่มีอะไรบ้าง ขอเปิดตู้เย็นหน่อยนะ มีอะไรบ้าง ตู้เย็น โอ้ ก็จะมีสไปซ์กับโค้กนะคะ ชึบ เรามาดูกันค่ะ อ่า ห้องนี้นะคะ จะเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ เตียงใหญ่ อืม อืม ดูบริเวณห้องก่อนนะคะ ใช้ได้ค่ะ ว้าว อันนี้นะคะ จะเป็น Sea View นะคะ เป็นห้อง Sea View จ้าเอ๋ โอ้ยลูกสาวแม่ทำอะไรอยู่ลูก นี่ค่ะ เราจะเห็นบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ เราได้ชั้นสองนะคะ ชั้นอื่นเต็มหมดแล้ว อันนี้ เราใช้โครงการเที่ยวด้วยกันนะคะ บังเอิญว่าเราจองห้องผิดนะคะ ไม่ได้จองห้องอ่า Sea View นะคะ แต่ว่าคืนที่สองนะคะ สามารถแบบเพิ่มเงินค่ะ คืนละหกร้อยบาทนะคะ มา เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนมาอยู่ห้องนี้ได้เลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะคะ ตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำนะคะ เป็นอ่างนะคะ ว้าว มี shower ด้วย คือดีค่ะ ดีมาก มีอ่างล้างหน้าสองอ่างนะคะ ว้าว มีผ้าเช็ดตัวนะคะ แล้วก็ผ้าขนหนูผืนเล็กด้วย ตรงด้านล่างนะคะ นี่ด้านล่างก็จะมี เซตนะคะ มีอะไรบ้าง มีแปรงฟันนะคะ อ่า มีหลายอย่างเลย โอเค โอเคค่ะ